สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ Krunamfon มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือเกมปริศนาคำทาย ฉันคืออะไรเอ่ย โดยคุณ Krunamfon นะคะจะมี2หมวดหมู่ด้วยกันนั่นก็คือหมวดหมู่ผลไม้แล้วก็ผัก มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆช่วยกันทายว่าปริศนาคำทายคำนั้นคือผักหรือผลไม้ชนิดใดนะคะ ไปดูข้อที่1กันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี เด็กๆคิดว่าผลไม้ชนิดนี้คือผลไม้อะไรคะ ติ๊กตอก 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 เรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ ว่ามันจะตรงกับที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ ฉันคือกล้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่2อะไรเอ่ย สีเขียวกลมๆ ข้างในน่าชม สีแดงสดใส มีเมล็ดสีดำเล็กๆ เวลาเด็ก กินแล้วชื่นใจ ผลไม้ชนิดนั้นคืออะไรคะเด็กๆ มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ แทนแทนแทน ฉันคือแตงโมนั่นเองนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย ผลกลมมีหนาม สุกหามเนื้อเหลือง มีขายทั่วเมือง กลิ่นหอมน่ากิน ฉันคือผลไม้อะไรคะ มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ แทนแทนแทน ฉันคือทุเรียนนั่นเอง ต่อไปจะเป็นหมวดผักนะคะ อะไรเอ่ย หัวอยู่ใต้ดิน แถมกลิ่นแรงฉุน สีขาวระมุน คล้ายหัวแครอท อะไรเอ่ยคะเด็กๆ หัวคล้ายๆแครอทเลย มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ฉันคือ หัวไชเท้านั่นเองค่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย กินแล้วตาสวย ช่วยฟันแข็งแรง ราคาไม่แพง เต่าก็ชอบกิน เด็กๆว่าผักชนิดนี้คืออะไรคะ มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ แทนแทนแทน ฉันคือผักบุ้งนั่นเอง ต่อไป อะไรเอ่ย ลำตัวขรุขระ มักจะรสขม ต้มจืดน่าชม หมูสับยัดไส้ เอเอเอ ผักชนิดนี้คืออะไรนะ มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ แทนแทนแทน ฉันคือมะระนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่ เล่นเกมไปแล้วเด็กๆได้คะแนนกันเท่าไหร่คะ เด็กๆสามารถมาพบกับคุณ Krunamfon ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ